ISUZU และซ่อมบำรุงรถ ISUZU รวมทั้งวางแผนงานธุรกิจในประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ ISUZU ประกอบด้วยรถหัวลากรถบรรทุกรถโดยสารรถปิกอัพขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อ และรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อ โดยมีเครือข่ายการจำหน่ายศูนย์บริการและอะไหล่มากกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลา หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมารถ ISUZU ได้รับความนิยมอย่างสูงในไทย โดยครองความเป็นผู้นำตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ได้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ด้วยคุณภาพที่ดีเยี่ยม รวมทั้งขอบข่าย การจำหน่าย และการบริการที่ดีครอบคลุมทั่วประเทศ การเข้ามาในไทยของ ISUZU ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย โดยรถบรรทุก ISUZU คันแรกที่เข้ามาจำหน่ายในไทยในนามของบริษัทมิตซูบิชิ ประเทศไทย จำกัดผู้แทนในประเทศไทยของบริษัทมิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยสอง ISUZU นำเข้ารถกระบะรุ่นแรก ISUZU เอลฟิน ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตันที่พัฒนามาจากรถบรรทุกตระกูลเอลฟ์มาจำหน่ายในไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหก ได้เริ่มประกอบรถ ISUZU ในไทย โดยบริษัทมิตซูบิชิ ประเทศไทย จำกัด ได้รับความร่วมมือด้านเทคนิคจากบริษัท ISUZU มอเตอร์ ประเทศญี่ปุ่น ในปี สองพันห้าร้อยแปด บริษัทตั้งท่งฮวดได้สั่งนำเข้ารถยนต์ ISUZU เก่า จากญี่ปุ่น เข้ามาขายทั้งรถเก๋ง ISUZU เบลรถกระบะ ISUZU เอลฟิน ISUZU เอลฟ์ และรถบรรทุก ISUZU จูปิเตอร์เช่นกัน ในปี สองพันห้าร้อยเก้า ขยายโรงงานประกอบรถยนต์ และจัดตั้งบริษัท ISUZU มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อรับผิดชอบการประกอบรถยนต์ ISUZU ซึ่งเป็นการร่วมลงทุนระหว่างบริษัทมิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น และบริษัท ISUZU มอเตอร์ ประเทศญี่ปุ่น ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ธุรกิจ ISUZU ขยายตัวอย่างรวดเร็ว จึงตั้งบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัด เพื่อบริหารธุรกิจ การจัดจำหน่าย และบริการหลังการขายทั่วประเทศ และเริ่มผลิตรถปิกอัพรุ่นแฟสเตอร์ในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ISUZU แนะนำรถปิกอัพ ISUZU แฟสเตอร์ ISUZU ฟาสเตอร์ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นครั้งแรกในไทย จึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในอุตสาหกรรมรถปิกอัพของไทย โดยรถปิกอัพแบรนด์อื่นๆ ได้ทยอยการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลจนครบทุกแบรนด์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ISUZU ผลิตรถครบ หนึ่งแสน คันในเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ISUZU เปิดตัว ISUZU แฟสเตอร์ แซ กระบะเจเนเรชันที่สอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ISUZU เปิดตัวรถเก๋ง ISUZU เอสเค ISUZU อาสกา รถเก๋งสี่ประตูสืบทอดความสำเร็จ ต่อมาจาก ISUZU เจมินาย ISUZU เจมินี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก่อนหน้านี้รถปิกอัพที่ใช้ในประเทศไทย เป็นแบบห้องโดยสารธรรมดาที่เรียกว่า รถปิกอัพแบบตอนเดียว ซึ่งเน้นการใช้พื้นที่บรรทุกกระบะ หลังเป็นสำคัญ ISUZU เป็นแบรนด์แรกที่แนะนำรถปิกอัพห้องโดยสารกว้าง โดยใช้ชื่อว่า Space Cab Space Cab และทำให้กลายเป็นชื่อที่ใช้เรียกทั่วไป และได้รับความนิยมสูงสุดจนถึงบัดนี้ พร้อมภาพลักษณ์ของรถปิกอัพจากรถเพื่อการบรรทุกเป็นรถเพื่อใช้ได้ทั้งส่วนตัวและบรรทุก ในระยะต่อมาแบรนด์อื่นๆ จึงได้ทยอยแนะนำรถปิกอัพห้องโดยสารกว้าง ในลักษณะเดียวกันออกสู่ตลาดจนครบทุกแบรนด์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ISUZU เป็นผู้บุกเบิกเครื่องยนต์ดีเซลระบบ Direct Injection ในไทยหรือที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อย่อ ดี ไอ ดี ไอ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ISUZU เปิดตัวรถกระบะ ISUZU Faster มังกรทอง กับมังกรทองที่โผล่มาจากน้ำ และฝาเครื่องยนต์เป็นสีทองประหยัดกับเครื่องยนต์ดีเซลรหัส สี่ เจ เอ หนึ่ง ขนาด สองจุดห้า ลิตร Direct Injection ให้กำลังสูงสุด แปดสิบเจ็ด แรงม้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ISUZU เป็นแบรนด์แรกที่แนะนำรถปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อที่ผลิตในเมืองไทย ในนาม ISUZU Rodeo โฟร์ Wheel Drive พร้อมการเปิดสนามรถขับเคลื่อนสี่ล้อ ISUZU ซึ่งสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ISUZU เปิดตัว ISUZU Trooper ISUZU Trooper รถตรวจการ สี่ ดับเบิลยู ดี นำเข้าจากญี่ปุ่นหรูหราสง่างามมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรหัส หก วี ดี หนึ่ง ขนาด สามจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ISUZU เป็นแบรนด์แรกที่แนะนำเกียร์ออโตเมติก สาม สปีด ในรถปิกอัพ และเปิดตัว ISUZU Vertex ISUZU Vertex รถเก๋งรุ่นสุดท้ายของ ISUZU ในประเทศไทยที่ใช้พื้นฐานร่วมกันกับ Honda Civic Honda Civic ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยอดการผลิตรถ ISUZU ในประเทศไทย ทุกรุ่นครบ หนึ่ง ล้านคัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รถปิกอัพ ISUZU D-Max ISUZU D-Max เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย โดยสร้างปรากฏการณ์ที่สื่อมวลชนไทย ขนานนามว่า ISUZU D-Max Fever ด้วยยอดจำหน่ายมากกว่า หนึ่งหมื่น คันภายใน สิบ วันแรกของการออกสู่ตลาด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ISUZU เป็นแบรนด์แรกที่เปิดตลาดรถปิกอัพ segment ใหม่สำหรับรถปิกอัพขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูงในไทย โดยใช้ชื่อว่า ISUZU D-Max Highlander ซึ่งกลายเป็นรถรุ่นยอดนิยมของผู้ใช้รถปิกอัพชาวไทย จนทำให้ค่ายรถยนต์อื่นๆ ต้องผลิตรถรุ่นนี้ออกมาแข่งขันในตลาด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แนะนำรถปิกอัพเครื่องยนต์ Common Rail เป็นครั้งแรกของ ISUZU คือ ISUZU D-Max สามพัน ดี ดี ไอ Super Common Rail สายพันธุ์แท้ ISUZU มิว เจ็ด ISUZU มิว เซเว่น รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่พัฒนาจากแพลตฟอร์มของรถปิกอัพออกสู่ตลาด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดตัวรถบรรทุกรุ่น Super Truck Super Common Rail ISUZU Super Truck Super Common Rail ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ISUZU เป็นแบรนด์แรกที่เปิดตลาดรถปิกอัพ segment ใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์สปอร์ตชอบท้าทายสิ่งใหม่ๆ ภายใต้ชื่อ ISUZU D-Max X Series ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปิดตัวรถปิกอัพ ISUZU D-Max รุ่นใหม่หมด เจเนอเรชันที่ สอง ภายใต้แนวคิดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก พร้อมนำเทคโนโลยีอัจฉริยะ ISUZU Insight ISUZU Insight มาใช้กับรถปิกอัพเป็นรายแรกของเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยอดการผลิตรถ ISUZU ในประเทศไทย ทุกรุ่นครบ สาม ล้านคัน ซึ่งเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่รวดเร็วที่สุดของ ISUZU ทั่วโลก และ ISUZU ขยายการลงทุน โดยเปิดโรงงานแห่งที่สองณนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ISUZU เปิดตัวรถยนต์ นั่งอเนกประสงค์ ISUZU เอ็ม ยู เอ็กซ์ ISUZU มิว เอ็กซ์ รถอเนกประสงค์ระดับหรูเพื่อเป็นรถธงในการทำตลาดทั่วโลกคู่กับ ISUZU D-Max ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ISUZU เป็นแบรนด์แรกในโลกที่แนะนำนวัตกรรมเครื่องยนต์ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกเครื่องยนต์ดีเซลขนาดต่ำกว่า สองพัน ซีซี ที่ใช้ในรถปิกอัพ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่สุด แต่มีสมรรถนะดีเยี่ยมในทุกด้านนั่นคือประหยัดน้ำมันสุดมีค่ามลพิษต่ำสุดแต่ให้กำลังแรงม้าสูงกว่าเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอดการผลิตรถ ISUZU ในประเทศไทย ทุกรุ่นครบ สี่ ล้านคันและบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัด ได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายรถปิกอัพและรถยนต์ นั่งอเนกประสงค์รวมทั้งรับผิดชอบด้านการบริการหลังการขาย ในราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จึงได้จัดตั้งบริษัทตรีเพชร ISUZU เซล แคมโบเดียจำกัด และสำนักงานตัวแทนบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัด ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัดผู้เดียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดตัว สนามรถขับเคลื่อนสี่ล้อ ISUZU แห่งใหม่ จังหวัดปทุมธานีขีดสุดแห่งความท้าทายกับสนามรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ยิ่งใหญ่ และสมบูรณ์แบบบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่เพื่อรองรับขีดสุดแห่ง สมรรถนะของรถปิกอัพออฟโรดขนาดแท้ พร้อมให้นักขับที่มีใจรักการขับขี่แบบ โฟร์ วีล ไดรฟ์ ได้ทดสอบสมรรถนะของรถ ISUZU ซี เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ISUZU สั่นสะเทือนวงการยานยานตนเมืองไทยอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่ หมด All New ISUZU D-Max พลานุภาพ พลิกโลก Generation สาม ตามแนวคิดยนตรกรรมที่เหนือกว่าคำว่าปิกอัพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดการผลิตรถ ISUZU ในประเทศไทย ทุกรุ่นครบ ห้า ล้านคัน และการเปิดตัว All New ISUZU Mu X ภายใต้คอนเซปต์ เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเปิดตัว ISUZU เอฟ อาร์ Perfect Partner ท้าทุกความสำเร็จรถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางเน้นความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชันหลากหลายในแบบฉบับสุดยอดรถบรรทุกยุคใหม่ พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลละ สองร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และการเปิดตัวรถบรรทุกตระกูล L ขนาดกลาง สี่ ล้อและ หก ล้อ เป็นหนึ่งทุกความสำเร็จ The Only One อี แอล เอฟ พร้อม ISUZU เอ็น แอล หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าแบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติ ISUZU Smoother แล้วนี่คือความสำเร็จของ ISUZU ที่อยู่คู่กับสังคมไทยครับ